และอันนี้เรากำลังจะไปที่จังหวัดนครนายก
We're under the dome and we're looking at the stars tonight. There's a mystery and I see the reflection in your eyes.
สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ Gowentgo ครับผมและอันนี้เรากำลังจะไปที่จังหวัดนครนายก วันนี้เราจะพาทุกคนไปนะครับแคมป์ดูหนังกลางแปลงกลางป่านครนายกท่ามกลางต้นไม้ไผ่ครับและวันนี้ครับเราไม่ได้ธรรมดาครับเพราะเราไปกันด้วยนะครับ Ford Ranger Wildtrak เพราะว่าด้วยความที่ว่าเป็นรถนะครับรุ่นใหม่นะครับเป็นการแบบว่าขับไปลุยได้หลาย ๆ ที่นะครับแล้วก็มีความแรงของเทอร์โบเครื่องแรงโอ้หลาย ๆ อย่างมาเดี๋ยววันนี้เราจะรีวิวนะครับรถคันนี้ด้วยนะครับกับFord Ranger Wildtrak ไปด้วยรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวด้วย อันนี้พูดเลยได้ไหมเพราะว่าชอบคือมันมี Google Map ขึ้นในจอด้วยเพราะว่าลิงก์กับมือถือใช่ไหม
ใช่เป็น Android Auto ครับ มี Apple CarPlay ด้วย
เฮ้ย ผมชอบตรงนี้แหละ มันขึ้นตรงนี้มันก็เลยดูถนัด ซึ่งเดี๋ยวเรานะจะใช้เวลาแค่ประมาณ 1 ชั่วโมง
ชั่วโมงนิด
เดี๋ยวที่แรกเราจะไปเนี่ย เราจะไปเขาหล่นผจญภัยก่อน จริง ๆ ที่นี่ก็จะเป็นสถานที่แบบกิจกรรม adventure แบบว่าอะไรนะ เขาไปเล่น
มี zipline นี้
นะครับ มี zipline มีซิปแตก
มี ซิปแตกแล้วมีเลือดไหลซิบซิบ
จริงไหมเนี่ย
จริงครับผมว่าผจญภัย
ครับผมก็จะมีอะไรเหล่านั้นนะฮะอยู่แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เล่นทั้งหมด เราอาจจะแวะไปถ่ายรูปตัว location อะไรเองเนี่ยผมเห็นมันสวยดีนะครับ นี่นะครับเริ่มต้นนะครับก็ก่อนไปไหนเลยเนี่ยต้องบอกก่อนว่า Ford Ranger Wildtrak เนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของ Interior ข้างในเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับ ชุดตกแต่งภายในแบบ Wildtrak เท่านั้นนะครับ
ฮะ
2นะครับมีเบาะหนัง
ดีไซน์ใหม่ฮะเฉพาะ Wildtrak
เฉพาะ Wildtrak ด้วยนะครับ
ครับผม ฮะ
3นะครับ
กระจกฮะกระจกมองหลังเนี่ย
กระจกมองหลัง
ปรับแสงเอง
ปรับลดแสงอัตโนมัติ
อัตโนมัติ
ถูกต้องครับก็เป็นการแบบว่าปรับแสงอัตโนมัติ
ครับผม
บางคนบางทีมองตอนกลางวันแล้วแสงมันแสบตาเนี่ยเขาก็ปรับลดแสงให้นะฮะ
ใช่ฮะ
4ครับ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องมาแย่งกันแล้ว
ครับผม
อะไรครับ
เพราะว่าบางคนนั่งซ้ายหนาวมากนั่งขวาร้อนมาก
ระบบ ครับผม
บางทีไปปรับเงี้ย คนนึงบ่นหนาวร้อนไม่เท่ากัน
ใช่ฮะเขาก็เลยมีฮะเป็นระบบปรับอากาศครับ
ก็คือ ครับ
เป็นแบบอิสระซ้ายขวา ฮะ
แยกกันเลย
แยกกัน
เลือกได้
ฮะ โอเคเราแยกกัน
จะไม่ใช่
เฮ้ย
และสุดท้ายครับเบาะครับ
คนขับเนี่ย
เป็นระบบไฟฟ้าครับ
ปรับไฟฟ้าครับ
ใช่ฮะ
ลองดูซิ
นี่เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง
นี่ และนั่นแหละครับ และนี่คือ Ford Ranger Wildtrak Very good ครับ
กด
และนี่ครับ เมื่อกี้ขับขึ้นมา นี่คือพลังของ Ford Ranger Wildtrak บางคนจะรู้สึกว่าทำไมพูดไม่ต่อเนื่อง นึกอยู่ <laughs> ต้องบอกก่อนเมื่อกี้เราขึ้นมามันจะเป็นทางเนินแล้วก็ขรุขระ
ใช่
นะไม่ต้องห่วง เพราะว่าด้วยเครื่องของเราเนี่ยนะครับ 213 แรงม้านะครับ
แรงบิด
แรงบิด 500 นิวตันเมตรเทอร์โบคู่ขอบคุณสคริปต์ที่อยู่ด้านหลังด้วยนะครับ
ไม่มี
ไม่มี
นะครับถึงแล้วนะครับที่นี่คือเขาหล่นผจญภัยที่นี่เวลาคนมาเนี่ยก็จะมาทำกิจกรรม adventure กันนะครับไม่ว่าจะเป็นการแบบว่า
zipline
zipline เอาแป้งโรยตัว
ไม่โรยตัวเฉยๆเล่นซ้
เนี่ยเล่นซ้ำ โรยตัวลงมาแล้วมีอะไรอีก
จักรยาน
แต่ถ้าคนไม่เล่นกิจกรรมเลยครับ มาจุดชมวิวก็ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้จะมีทางไปจุดชมวิวนะครับ แล้วก็มีทางไปจุดกางเต็นท์กางเต็นท์ก็ได้
แล้วก็อีกอันนึงฮะ
อะไรฮะ
เล่นจิ้งจอกเวหา
เป็นยังไง
เป็นเครื่องเล่นจิ้งจอกเวหา
ครับผม
ครับ
ครับ ไม่มีอะไรต่อเลยเหรอพี่
อะไรก็ไม่รู้ครับผมนะ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้นี้นะฮะเราได้ไปที่เขาหล่นผจญภัย แล้วตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปที่อุโมงค์ต้นไผ่วัดจุฬาแล้วก็ตรงนั้นจะอยู่ใกล้กับที่พักเราด้วยก็คือ The Bamboo Camp and Cafe อย่างที่บอกไปครับ นอกจากรถคันนี้จะแรงขับได้เร็วแรงม้าเยอะแล้ว เรื่องความปลอดภัยหายห่วงครับนี่เพราะว่าความปลอดภัยในระดับที่เอาเป็นว่าหลับอย่างสบายใจ แบบไม่ต้องห่วงเลยครับเราสามารถที่จะนอนคอพับคองออย่างนี้ได้เลยนะครับระบบที่เขามีเนี่ยนะครับก็โอ้เรียกว่าครบแอร์แบ็ก
แอร์แบ็ก
มีทั้งหมด 6 จุดนะครับ
มีม่านถุงลมด้วย
มีม่านถุงลมด้านข้างตรงกระจกเนี่ยเผื่อแบบกุ๊จุกเนี่ยอยากหลับแบบข้างหลังเมื่อกี้ปลอดภัย นะครับหรือจะเป็นเรื่องของกล้องหลัง มีกล้องมองหลังเวลาจะจอดรถมีเซ็นเซอร์รอบคัน
เซ็นเซอร์รอบคันบอกเลยว่าในใกล้ไกลใกล้ไกลเตือน
ใช่สัญญาณเตือนอะไรมีครบถ้วนนะครับ อันสุดท้ายครับ ระบบกันพลิกคว่ำที่เป็นระบบแบบ ROM เดี๋ยวประมาณอีก ประมาณ 30 นาทีนะครับ เราจะไปถึงที่อุโมงค์ต้นไผ่ครับ เพราะฉะนั้นขอเชิญพบกับอุโมงค์ต้นไผ่ใหญ่
How could it get much better than this? Much better than this. Vindicated in a steady Blaze of light forever in your life. Let your light
จะบอกว่าซุ้มไม้ไผ่ที่นี่ครับให้ความรู้สึกเหมือนที่เกียวโตถ่ายรูปออกมาสวยอย่างนั้นเลยนะเพราะนั้นถ้าใครมานครนายกนะครับแวะมาถ่ายรูปตรงนี้ได้เรามาดูรูปดีกว่ารูปที่เราถ่ายเมื่อกี้ มันเป็นไงฮึช
Jesus, we give it all to you.
เป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โหรูปสวยงามอลังการมากคุณผู้ชม
สวยจริง
นะฮะตรงนี้ก็คือวัดจุฬาภรณ์เดี๋ยวเราขึ้นรถครับ
ครับ
เราจะไปที่แคมป์กันแล้วนะครับนี่ได้เวลาสมควรบ่าย 3:30นะ งั้นเราไปกันเลย
ไปครับผม
เอาละฮะสำหรับรถคันนี้นะครับความพิเศษนะครับที่เมื่อกี้เราขับมาทั้งวันจนมาถึงที่พักเนี่ยต้องบอกว่ามันจะมีระบบควบคุมความเร็วนะครับแบบรักษาระยะห่างอัตโนมัตินะครับหรือเรียกว่า Adaptive Cruise Control นะครับแล้วก็สำหรับคนที่จอดรถไม่ค่อยเก่งนะครับมีระบบช่วยจอดอัจฉริยะด้วยนะครับเป็น Active Park Assist และยังมีอีกระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะ Auto High Beam Control นะครับแล้วก็ยังมีระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่อง ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเราหลุดออกจากเลนอย่างเงี้ยแบบมีหลับนงหลับในอย่างเงี้ยรถก็จะช่วยดึงกลับมานะฮะเป็น Lane Keeping System และอีกอันหนึ่งครับระบบช่วยเบรกอัตโนมัติพร้อมระบบตรวจจับคนเดินถนนโอ้โหนี่ฮะถ้าพลพลนะครับออกเพลงช้ากว่านี้ คนเดินถนนไม่ได้เกิดนะฮะเนี่ยเพราะว่าปลอดภัยจริงๆ และยังมีครับระบบเตือนกันชนด้านหน้านะครับเขาเรียกว่า forward collision warning system นะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในรถที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยนะครับไม่เชื่อถามคนขับว่าทั้งหมดนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
สุดยอดครับบอกได้เลยว่าใช้ได้จริง
ครับ นะฮะแล้วเรามาถึงแล้วนะครับ The Bamboo Camping and Cafe นะเดี๋ยวเราขนของลงนะครับ มีอีกหนึ่งจุดนะครับที่ผมอยากจะเป็นงานขาย
อ่
นะครับ
นำเสนอ
า
นำเสนอนะครับนี่ครับเพราะว่า Ford Ranger นะครับ Wildtrak เฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะครับเขาจะมีระบบเนี่ยครับเป็นกระบะหลังแบบเขาเรียกว่าเปิดแบบไฟฟ้า
ลงมาแบบไฟฟ้า
คือจุของได้เยอะ ลองเปิดซิสุชาติ
เฮ้ย
นี่ตื่นโอ้ยพื้นที่ฟ้างฝางคือขนได้เยอะมากโหแบบคุ้มเลยนะ เพราะว่าแบบของเนี่ยสามารถยัดเข้ามาได้อีก
ขน
เฮ้ยมีช่องเสียบไฟจริงไหมเนี่ย
ที่ชาร์จในรถ
นี่
อ๋อ
จ่ายไฟได้
จ่ายไฟได้ครับ
ครับ
นะครับผม
คุณสามารถกดตรงนี้ได้ครับเปิดปิดอันเนี้ยได้อีกทีกดค้างครับกดค้าง
กดทำไมฮะ ไหนลองซิ
Roller shutter นะครับผม
กดหนึ่งครั้งค้างปิด
อืมให้พี่ตีระวังกระแทก
นี่ครับ
ถ้าคุณปล่อยปุ๊บแล้วคุณกดอีกทีนึงมันจะเปิดครับผม
ครับผม นะฮะ
เข้าไปนอนข้างในสิ
แข็งแรงมากเลยอะ
อ๋อตรงนี้ก็กดได้ไม่ต้องกดข้างในก็ได้
คิดดูดิ ชนผมกระเด็นนะเมื่อกี้
นี่
ไฮซอ
ไปครับ เดี๋ยวเราของลงแล้วเดี๋ยวเรามาดูที่พักวันนี้กัน บอกเลยว่านี่คือ ไฮไลท์
<laughs> อะไร
โอเคครับ ก็ที่นี่นะครับ จะมีการมาพักได้ทั้งหมด 3 แบบด้วยกันนะครับ แบบที่1นะครับ มากางเต็นท์เองนะครับ
ครับผม
ราคาหัวละ 200 แค่นั้นเลยนะครับ
ครับผม
แต่ถ้าคุณมานอนนี่ครับ รถบ้านมี 1 คัน วันธรรมดานะครับ 2,000 บาท
2,000 ครับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ 2,500
2,500 นี่โอ้โหข้างหน้าไง มีที่นั่งแคมป์สวยงามข้างหลังก็เป็นวิวสันอีกแล้วครับท่าน
เป็นอ่างน้ำนะ
นี่ไหน อ๋อ นี่ครับ อันนี้นอนได้1คน บนเตียงนอนได้2คนนะครับ ส่วนที่พักอีกอันนึงนะครับเขาเรียกว่าเป็น glamping อันนี้วันธรรมดานะครับ 1,500 ศุกร์เสาร์อาทิตย์ 2,000 นะครับ เนี่ยก็ในห้องก็จะมีทั้งหมด3เตียงจริงๆดูนอนสบายกว่ารถบ้านนะ นอนนี่ดีกว่า
ดูกว้างขวาง อะไรวะ
<laughs> แต่ว่ารถบ้านมันจะถ่ายรูปสวยกว่าไง
ใช่
เราก็นอนนี่แล้วก็ไปถ่ายรูปตรงนู้น
ง่ายจะตาย ตรงนี้มีให้พาย SUP board นะเพราะว่าเนี่ย ข้างหลังครับเป็นน้ำครับนี่ โอ้ สวยมากแล้วก็ อันดับถัดไปนะครับ ผมจะพามาดูจุดไฮไลท์ของที่นี่ครับเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยที่นี่เขาจะมีการฉายเหมือนหนังกลางแปลงดูหนังกลางป่านี่ฮะตอนนี้ก็เป็นกองฟาง เป็นหญ้าเป็น และเป็นจอหนังนี่คือดวงคืนนะฮะ เดี๋ยวคิดว่าน่าจะได้มาดูกันคืนนี้ โอ้ จริงๆผมชอบที่นี่มันแบบมันมีมุมอะไรที่เยอะแล้วมันค่อนข้างเป็นธรรมชาติ ก็เมื่อกี้นะครับอย่างที่บอกไป SUP board เนี่ยเขาเล่นเป็นชั่วโมงชั่วโมงละ300ครึ่งชั่วโมง150แต่ว่าเราจะมาเล่นดูเพราะว่าตอนเย็นเนี้ยหน้าพายมากแสงจะหมดแล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะต้องยกมันลงไปคุณเคยพายแล้วใช่ไหม
เคยแล้วครับ
ขอพาย SUP
เคยจมน้ำอะ
เฮ้ย
โอเค พร้อมแล้วนะครับตอนนี้แดดกำลังดีนะครับ นี่คือกิจกรรมที่ กำลังมาแรงที่สุดนะครับในปัตตภีนี้หลักการนะครับคือฝากมือถือไว้ที่คนอื่นก่อนนะครับ
ครับผม
หลักการมีแค่นี้ นะฮะที่เหลือนะครับชีวิตง่าย
เอาของที่พร้อมเปียกไป
ใช่จริงๆต้องพันก่อนลงนะครับแต่ว่าลงมาแล้วลืม
Come around in your big car and drive it all through town.
ถึงวันนี้นะครับก็บางคนเขามาเขากางเต็นท์ได้นะแล้วก็ตอนนี้บรรยากาศเริ่ม เย็นๆแล้วนะครับที่นี่ครับมี glamping cinema คาเฟ่บาร์ SUP board lake camp hill camping zone toilet shower และ parking มาดูห้องน้ำดีกว่า
วิห้องน้ำดีมาก
นี่ครับ
นี่ห้องน้ำ
ห้องน้ำเป็นระบบล็อกจากภายนอกนะครับ
ใช่ครับ
คือใครเข้าไปก็
เรียบร้อย
ฝากคนข้างนอกล็อก
เอ้ยเอ็งฝากล็อกให้ข้าด้วยนะ
นายตีลองเข้าไปหน่อย
พูดเล่น
เฮ้ยนี่เป็นห้อง
เฮ้ยห้องน้ำดีนะ
อันนี้คือห้องอาบน้ำ
ดีเลยแบบปูกระเบื้องสวยด้วยแล้วก็เป็น
สังกะสี
สังกะสีนะฮะ
เหมือนกันครับ
อ๋อแต่ผมว่าสะอาดนะ
สะอาดสะอาดดีมากแล้วก็ทำกระเบื้องแบบ ดูมีความเป็นแบบว่าบ้านๆทับบวกกับธรรมชาติแล้วทำให้มันดูดี
You're running round With your best friend's girl, it all seems sound till you kissed her at the same place. Not again. Ooh, it's up and down. And
ครับผม
และแล้วอีฉันก็พาทุกคนถึงเวลากินหมูกระทะกันตอนยามค่ำคืน
ครับผม
นี่ฮะ บรรยากาศครับผมและทีมงานผมครับผม
นี่
เนื่องจากเพื่อความ safe นะครับ เราเลยใช้วิธีการเหมาสถานที่ไม่ให้มีคนอื่น
ครับผม
ครับ ครับผม
มีแค่เฉพาะพวกเรา
Not the designer of this plan.
นั่งดูนั่งสบายครับที่นี่นะครับ หมูกระทะนะครับ ชุดละ 300 บาทนะครับ อันนี้เป็นมื้อเย็นนะครับ บรรยากาศอยู่กลางท่ามกลางป่าไผ่นะครับ ว้าว
To be so despondent. Time and time again, I'm deprived of any sanguine.
บรรยากาศแบบนี้นะครับ ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นๆขึ้นนะครับ แล้วก็เราความตั้งใจของเราคือเดี๋ยวจะดูหนังกัน วันนี้จะดูหนังเรื่อง Low Season ครับสุขสันต์วันโสดนะครับที่พี่กระพลอยเล่น
นี่ ครับผม
สนับสนุนนะครับ บุคคลคุณภาพ
ครับผม
นะครับ เยี่ยมไปเลยครับพี่กระพลอย เราไปนั่งดูกัน
Again, in love again.
หนึ่ง record ครับผม
และนั่นแหละครับ คือบรรยากาศวันนี้ และคืนนี้ครับเราก็จะนอนจิบแล้วก็ดูหนัง
นี่
ไปเรื่อย
นี่
เจอกันตอนเช้าครับทุกคนนั่นแหละฮะเดี๋ยวเรา นั่งชิวๆแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวเช้ากัน เมื่อคืนสรุปดูหนังไป 2 เรื่อง Low Season สุขสันต์วันโสดเสร็จ เปิดหนังเรื่องรักแห่งสยามต่อ feel good มากครับ ไปกินข้าวกัน
The streets unfold before your feet.
ครับผมถึงเวลาที่เราจะต้องเดินทางกลับเราจะไปต่ออีกที่หนึ่งครับ วันนี้ครับเราจะไปกันที่จังหวัดสระบุรีนะครับ แต่ว่าถ้าใครชอบนครนายกนะครับ ใกล้ๆกรุงเทพเลยนะ มาเที่ยวได้บรรยากาศดีมากนะครับ ตื่นเช้ามาเห็นความธรรมชาติเสียงนกร้องระงึมระงำกันทั้งเช้า แล้วก็ที่นี่ครับ The Bamboo Camping and Cafe ครับก็มาได้ตั้งแต่กางเต็นท์นอนรถบ้านอะไรก็จองมาก่อนแล้วกัน ที่เด็ดคือกลางคืนนั่งดูหนังกลางป่าไผ่
เฮ้ย
เฮ้ยหนุ่มมันสุดยอดจริงๆเดี๋ยวเราจะขนของขึ้นนะครับ ไปนี่ฮะนี่แล้วเดี๋ยวตอนปิดเราจะใช้ roller shutter กดอันนี้ นี่
นี่
สุดอยู่แล้ว บอกเลย นี่ครับ
สุดจัด
ดกมาก
ทำไม
ขนได้เยอะ
อ๋อ
เรียบร้อยครับ เราพร้อมจะไปลุยกันต่อครับ ติดตามครับอาทิตย์หน้าครับ เราจะไปต่อที่จังหวัดสระบุรีนะครับ เราจะพาไปพักผ่อนชิวๆสระบุรีมีดีอะไรมากกว่าที่คุณคิดนะครับ แล้วเราจะไปกันด้วยคันนี้เลยนะครับ กับรถ Ford Ranger Wildtrak พอไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับ ไป
To feast and sing, to lie beside the warmth when you're tired.